Subaru Impreza เป็นรถยนต์นั่งประเภท compact car จากค่าย Subaru ที่ได้ทำการเปิดตัวเมื่อเดือนตุลาคมปี 1992 โดยจุดประสงค์นั้นก็เพื่อที่จะแข่งขันกับรถตลาดยอดนิยม อีกทั้งยังได้ส่งเข้าทำการแข่งขันในรายการ WRC หรือ World Rally Cross จนประสบผลสำเร็จได้ขึ้นโพเดียมในการแข่งขันถึง 3 ปีซ้อนกันเลยทีเดียว ด้วยรูปทรงที่ดูสวยแบบดิบๆ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์และช่วงล่างที่มีสมรรถนะสูง เพราะเป็นรถยนต์ขับเคลื่อน 4 ล้อ ในรูปแบบสูบนอน หรือที่เรียกว่าบ็อกเซอร์ ของแต่งที่มีให้เลือกใช้งานอีกมากมาย นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ Subaru Impreza เข้าไปอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนจนถึงทุกวันนี้ และสำหรับ Subaru Impreza นี้มีอยู่ด้วยกัน 3 Generation คือ Generation ที่ 1 ซึ่งถูกผลิตขึ้นมาเมื่อปี 1992 โดยจะใช้รหัสตัวถังว่า GC GF และ GM สำหรับเจ้า Impreza นี้ทาง Subaru ได้ทำการผลิตออกมาถึง 3 บอดี้ด้วยกันคือ แบบซีดาน 4 ประตู แบบสปอร์ตคูเป้ 2 ประตู และแบบแฮชแบ็ก 5 ประตู มาถึงในเจเนอเรชันที่ 2 ทาง Subaru ได้ทำการผลิตเจ้ารถรุ่นนี้ออกมาในปี 2000 โดยใช้รหัสตัวถังว่า GDA GDB และ GG โดยในเจเนอเรชันนี้มีการผลิตออกมา 2 บอดี้คือ 4 ประตูซีดาน และแฮชแบ็ก 5 ประตู ต่อมาในปี 2004 Subaru ได้ทำการ Minor Change ให้เจ้า Impreza Generation นี้ใหม่อีก 2 โฉมด้วยกัน โดยในบ้านเรานั้นจะเรียกว่ารุ่นหน้าเหี่ยว และรุ่นหน้าหมู ส่วนทางด้านของเครื่องยนต์นั้นจะมีออกมาให้ได้เลือกกันหลายตัว ไม่ว่าจะเป็น EJ15 EJ16 EJ20 และ EJ25 ซึ่งเป็นเครื่องบล็อกยอดนิยมที่เรานั้นรู้จักกันเป็นอย่างดี ต่อมาในปี 2007 Subaru ได้ทำการเปิดตัว Generation ที่ 3 ของตระกูล Impreza สำหรับในโฉมนี้จะใช้รหัสบอดี้ว่า GE GH GR และ GV และใน Generation นี้ทาง Subaru ได้ทำการผลิตออกมา 2 บอดี้คือ แบบซีดาน 4 ประตู และแบบแฮชแบ็ก 5 ประตู ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์นั้นแน่นอนว่ายังคงเป็นบ็อกเซอร์ และแล้วก็มาถึงในเจเนอเรชันสุดท้ายคือโฉมปัจจุบัน ซึ่งใช้รหัสตัวถัง GP และ GJ ที่ทำการผลิตออกมาเมื่อปี 2011 และในโฉมนี้ทาง Subaru ได้ผลิตออกมา 2 บอดี้ด้วยกันคือ 4 ประตูซีดาน และแฮชแบ็ก 5 ประตู ส่วนเครื่องยนต์นั้น คราวนี้ Subaru ได้ผลิตเครื่องยนต์พลังงานเลือกอย่างน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลออกมาให้ได้เลือกใช้กันอีกด้วย เอาละครับ นั่นเองก็เป็นประวัติรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่พวกเราทีมงาน BoxZaracing.com ได้เรียบเรียงนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชม เพื่อทำความรู้จักกับเจ้า Subaru Impreza ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ